แรกค่ะที่นั้นหนูก็แบบไม่กล้าเล่นเพราะแบบตอนที่พี่เขาบอกว่ามันจะเป็น MV มันจะดูแบบถ้าแบบไม่จำเป็นต้องแบบมาหันช้าอะไรเงี้ยก็คือตอนที่หนูซ้อมใช่ไหมคะหนูแบบ มันเป็นเหมือนที่พี่เขาบอกหนูก็เลยว่า อุ๊ย ตายแล้วเมื่อกี้หนูก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ไม่ จริงๆแล้วเนี่ยแค่สงสารเนี่ยแค่เหลือบตามองใจฉันว่าโฟกัสไปสมมติว่ามี commentator ผู้ชาย ใจฉันว่างหวานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสองรักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
อืมแล้วตอนแล้วจะมีท่อนสุดท้ายค่ะอันนี้ค่อยแบบก็คือตอนท่อนฮุกแรกเนี่ยที่ถามเป็นถามแบบอ้อนๆใช่ไหมคะอ้อนเขา
ไม่ถึงกับอ้อนนะหมายถึงว่ามันประโยคแรกมันร้องว่าอะไรนะ
แบบ สงสารใจฉันบ้าง
ฉันบ้างหวาน
หวานอย่าสร้าง
อย่าสร้าง รอยช้ำ
รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง
ซ้ำเป็น รอยสอง
รักอ๋อ
ถูก ช้ำแล้วนึกออกไหมว่าที่บอกให้เซ็กเนี่ยเวลาทำมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะ หายไปเองช่วงนึง
อ๋อแค่แบบใช้
ถ
สายตาใหู้ถูก
ก ใช้สายตาใช้กล้ามเนื้อหน้าทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องใช้
ค่ะ ค่ะเพราะหนูทำอย่างนี้ไม่ค่อยนั้นอยู่แล้วหนูก็ค่อยแบบ
ไม่ต้องใช้
หนูแค่แบบมอง
ใช่แค่เดินมาแค่นี้แล้วแบบว่าเอียงหน้าหันไปมอง
มอง
ก็ถือว่าเนื้อออกมันก็ยั่วยวนแล้วอะ
ค่ะ
คือ
เขาก็ไม่โทรมาหาเราแล้วแต่ก่อนคือ